ใครเอมาต่ำกว่า 10K สวะทุกตัว สวะทุกตัว สวะทุกตัว
รู้ว่าพี่ไม่ได้เล่นลิสต์เลยเมื่อกี้
สรุปแล้ว คนที่คอมาบ่อยๆแล้วชื่อพี่ตี้ใช่ไหม
พี่ดี้ตอนเด็ก
พี่รุดดี้ชื่อรุดดี้ชื่อรุดดี้
โอรุสตี้อ๋อรุสตี้อุ๊ยทำไมชื่อโคตรคูลเลย
นี่
นี่เป็นคนแรกที่ชมมาเนี่ย
อย่าพูดตอนมันอยู่นะ
อย่าให้ได้ยินนะ
อย่าพูดตอนมันอยู่นะ
อย่าพูดตอนอยู่นะขอร้องเลย
อย่าพูดตอนมันอยู่นะ
แย่เลยอะ
ถ้าอยู่พูด
เย้น้ำเกือบพุ่งเลยน้ำเกือบพุ่งเลย
ไอ้เหี้ยชื่อโคตรคูลอะ
โอ้โหยูอย่ามาพูดตอนมันอยู่นะไม่ได้นะ
เขา ไม่ชอบเหรอ Rusty is not here ไม่อยู่แล้วค่ะ
นี่คุยกับใคร
คุยกับรุสตี้ไงอาป้าได้โอไปได้คูได้เกมฮัลโหลเราเล่นกันสองคนรุสตี้ อยู่เก็บไหม
เก็บไปเลยไปเลยโอเคตรงกลางถ้าได้นะถ้ามันจะเก็บอะเอามันเดี๋ยวเอามัน เฮ้ยเก็บเอาออกเลยออกเลยออกเลยมันเยอะมันเยอะ ออกเลยออกเลยโอเคแล้ว
เราเล่นกันแค่สองคนทำไมอยู่พูดเหมือนไอคุยกับใครอ่ะ
คิดว่าคุยกับแชท
เอาไว้แชทอะไรได้ได้แชทได้ไม่มี
ว่า
ทำไมได้สตรีม
ลงมาเอาไอ้รูน
จับแต่ไม่มีตันนะตันคีบไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปีนหายไปดิ
ไป
ไม่เป็นไรค่ะ เรากินหญ้าไหม
มีเต็มอยู่
ไม่ชอบคำเลยว่ะ
ฟังกี่ทีกูก็แม่ง
จะตอบกินก็จะเกรงใจๆกูต้องกินหญ้าเต็มหรือกินจริงๆวะ
ฟังกี่ทีแม่งก็แปลก
แทงโก้ก็คือหญ้าไงค่ะ
อืม
โกกิ้งหลุนมัน
มันจะฆ่ามันจะฆ่ามันจะฆ่ามานี่มานี่รวมก่อนรวมก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้เราได้
กิน ผักไหม
เอา
เอาหญ้าก็ได้แล้วติดปากอ่ะ
เดี๋ยวเราโดดไป แบทแล้วเตยแบท
ออกมาเลยนะออกมา
โอ้ฟ้า
คุณกิ๊ฟไลล่าระวังข้างหลังออกมาเลยล่ะ
ไม่บวกไหมบวกไหม
ต้องให้
แฟนกีวิแฟนกีวิ รอไหมรอไหมไอ้ดิ
กูรอให้มา
เฮ้ยนี่
ไอ้นี่โดน นี่ ไม่ไอ้ที่อยู่ตรงนี้ดิ โอ้เชี่ยสัตว์โอ้ยดูได้ ที่นี่กลับไปด้วยเชี่ยบ้าสัตว์ที่นี่
โอ้
หัวมา
โอ้โหเสียพี่ดี้ไม่โดน
มีคอย
โอ้โหไม่ทันวะ กูว่าแล้วไอ้ดี้โดน ไอ้ดี้
โอ้ยดิฉันไอ้สัตว์คนเฮีย
เฮียกูโดน
ไม่
กูโดน
ไอ้ที่มันอยู่ตรงนี้ดิ
ไม่เป็นไรกูรอดแล้วกูรอดแล้วมันกินกูไปแล้วมึง
โอ้เฮียสัตว์โอ้ย ดูหน่อย ดีอย่าตายดีอย่าตาย ที่ดีกลับไปด้วยเฮียบ้าสัตว์ที่ดีดิ
โอ้ 10K
10K หายเลยพี่
หัวมา
โอ้โหเสียพี่ดี้ไม่โดน
เนี่ย
พี่เฮียพี่ดี
โอ้ย
เฮียดีดี
หมุนกูหมุน
10K 10K 10K
โอ้
จริง
ไอ้กู
มึงสีกระเทย
รู้ดีอย่าทำหน้าไม่หล่อดิทำหน้ายิ้ม
โอ้โห
อะไรได้กัน
แอคเลยดิอย่างงี้ก็
แอคเลยแอคเลย
แอคเลยแอคเลย
แอคเลยผม นี่ดิขยับแว่นเลยอ่ะเต้ย
หล่อเลยเฉยเฉย
มันหนุกตรงไหนวะพี่เนี่ยมันหนุกมากเลยเหรอ
ปกติเฉยๆก็หล่อเลย
พอรู้ซีรียิ้มแล้วแบบว่าหล่อมาก
พี่ก็รู้ว่าหนุกมันหนุกยังไง
พี่ดี้ลองเล่นตัวพี่ครับว่าตอนแรกที่มาร์คเล่นพูดเงี้ยเหมือนกันแหละนั่นเลยมาพูดว่าเกมนั้นปีของเป็นไหนว่าเกมเด็ก
ใช่พอถ้าเล่พลิกแล้วแบบหล่อที่สุดในสามโลกเลยโลกนี้โลกหน้าแล้วก็โลกไหนไม่รู้
กูโหลดเลย
โลกนี้โลก
อวยขนาดนี้
เนี่ยนะพี่ดี้
รีบซื้อเลยเย็นรู้เลย
ต้องเล่นแล้วพี่รอขนาดนี้
แล้วรู้สิถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวไอซื้อให้โอเคไหม
เฮ้ยโอ้โหสาวเอง โอ้ในชีวิตที่ชีวิตสักกี่
โอ้โหหล่อโคตรซื้อเลย
อะไรล่ะมึงสแกนอะไรงั้นมึงสแกน
ไม่ไอเขาไม่ตีอย่างนั้นเขาแค่สาดแบบ สวยๆอันนี้คือมัน
อันนี้ก็เรียกว่าให้พร
โมเดลแล้วฮัลโหล
blessing อ่ะ blessing อ่ะ ทีนึง
โอ้โหอันนี้คือกดใครไม่ใช่ละอันนี้คือกดใครมาจากไหนไม่ใช่แหละ
มันเป็นการให้พรแบบว่า มันได้เลยไง
อะไร hardcore
เออ hardcore
hardcore ผ่านบอลไม่ไหว
กูไม่ไหววะ
อันนี้คือมันสามารถโตรเดเป็นเหมือนเดโซนะคะรู้หมด แล้วคนเขาก็ไปรับเนาะโอ้โห
We have 40, we have 40. Who use? Who use? We have 40, we have 40. Who use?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 
บ้าไอ้เหี้ย
Invoke the elements. Augury abound.
แม่เกมยากเลย ยากก่อนสุดยากก่อน สุดยากก่อน
แต่ว่าวันนี้รุดีหน้าเปลี่ยนไปนิดหน่อย
ทำไม
หน้าตาเป็นไง
ก็รุดีผมยาว
ผมยาวแต่หน้าเปลี่ยน ผมเปลี่ยนหรือเปล่าหน้าเหมือนเดิม
ไม่ เพราะว่ามีขนลงปากมีขนลงปาก
โอ้โหมี
หนวดหนวดหนวด
ไอแอนด่วนเลยสอนเขาว่าหนวดด่วน ไอแอนสอนด่วนเลย
ไม่ มันใช้ขนไม่ได้ไลล่าขนเนี่ยมันต้องเรียกว่าหนวดหนวด
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไลล่าคือหนวด
เย็ดแม่ขนตรงปาก
เนี่ยมันจะ ความหมายอีกอย่างหนึ่งเลยอะไรมันจะเป็น
มึงด่วนเลย
ปากยกเว้น
ด่วนเลย
ไอ้ดีมันจะไปกินอะไรสักอย่างแล้วมีขนติดปากเข้าใจปะ
A few moments later.
แม่ทักขนขึ้นหน้าทีเดียวไอสัตว์ลำบากเลย
แล้วกดหน้าไปเลยเหรอ
โกนหน้าลิง
เหี้ยสัตว์
เอาโกนไป
รุซีไปเอาขนเอ้ยไม่ใช่รุซีไปเอาโหนดออกแล้ว
ดีมากไหม
เอาหนวดออกเลยว่าแค่ไลล่าทักแค่แบบว่าเอ้ยมีหนวดแค่เนี้ยมึงจะแอค
ไม่ใช่หนวดที่ไอ
โห พี่นี่ตอนแฟนพี่บอกให้โกนหนวดพี่โกนไหมเนี่ย
จริงนะรุซีวันนี้คือหล่อแบบหล่อตะโกนอะ
ตะโกนด้วยว่ะศัพท์พวกนี้แหละรู้มากไอสัตว์กูงงมาก แต่ประเทศไทยนี่รักตลกอะ
ใครที่รักตลก ก็ หล่อแบบตะโกนดังๆ
หล่อโฮกหล่อโฮก
ไม่เคยได้ยินเหรอ
เคยได้ยินเคยได้ยิน หล่อโฮกไปเลย
ไอ้มึงถึงแค่ไลล่าทักนิดเดียวมึงถึงก็ต้องโกนหนวดเลยวะกูว่ามันไม่ใช่อ่ะการกระทำมึงแม่ง
ไอฮิวอะไรแรกท่าสองอะไรแรกท่าสองท่าสองท่าสองเก่งมาก อีกทีนึงอีกทีนึง
โอ้
เกือบแตก
คิวทีเดียวเก่งมากแค่แอนว่าไง
ตีดักมึงมา เดี๋ยวนี้
เจแอนล็อกคาเกมคนทั้งเกมไม่ชม คิวเดียวชมเลย
บอกอุ้ยเดินตามไม่ทันเดินตามไม่ทันพอไอ้นี่นิดเดียวเท่านั้นนั่นเก่งมากไอ้สัส
เอ้ย โทษทีครับ
ดึงดาบนะเห็นเหมือนช็อตดึงดาบอ่ะเมื่อกี้ตอนที่มันชักดาบมาตีอ่ะ มึงเห็นช็อตดึงดาบปะ
ไลล่า MVP แน่ 13-1 อ่ะพี่มาร์ค
ไอ้ที่ยังชมแต่สาวไปแต่เพื่อนนั่งเล่นกันสี่คน ที่อ่ะเหลือเชื่อจัด
แม่
ไอ้เหี้ยพี่มาวิ่งเหี้ยแม่วิ่งแม่วิ่ง
เสือจัดเสือจัด
ต้องชมผู้หญิงดิ
โอเค
ยับ
เฮ้ยโอเคสวยพี่ งั้น
กูตีเบามากเลยว่ะ
ไม่เบาไม่เบามึงคิดเอง
เบาดิขี้มึงอยู่ข้างล่างขี้มึงอยู่ข้างล่าง
กูต้องเอาไอ้กูต้องเอาไอ้
เอาพี่ขึ้น
รถเต็นท์
อะไรอะ
กูต้องเอาอะไรกระจายหรือรถเต็นท์วะ กระจายหรือรถเต็นท์
พี่ดี้กูดาวดิกูดาวดิ
แม่งเสียทรงเลยวะ
กูดาวดิพี่
ไปคนกันเองที่ไม่น่าเลยไม่น่าบอกเลย
โทษทีครับ
ขอดีสุด
เหมือนอะไรอะไรสูบๆนะเหมือนสโมก
ธ
ธรณีแปลว่าพื้นดินไลล่า
ฮะ
พื้นดิน
ธรณีแปลว่าพื้นดิน
แล้วทำไมไม่พูดว่าดินนะ
นั่นน่ะสิ
เอ้ย
กูต้อง
อธิบายได้พี่ดี
ต้องใช้อะไร
มันเป็นสำนวนเขาไม่พูดว่าดินสูบเขาพูดว่าธรณีสูบ
นะ ไม่เข้าใจ
ไม่
มันเป็นคำที่เหมือน
มันเป็นคำที่ต้องพูดอย่างนั้น พูดว่าดินก็ได้แต่ว่าเขาไม่พูดกัน
วันนี้อาจจะเลิกพูดคำว่าดินแต่พูดคำว่า อะไรนะ
ธรณี
โอ้โหพี่ดี้ตุมิยะโอ้โห
แต่เลเวทนี่ตัวจริงโคตรกระจอกตัวปลอมเก่งกว่าเยอะโอ้ my goodness
ไอพี่ดี้ยืนมุมเตียงอะผมมาตรงเนี้ยมันไม่เห็นแล้วถ้าเดี๋ยวมันโดดเข้ามา
ได้พี่
เราแย่งได้
โลยังไม่ขึ้นเลยพี่อีก2 นาทีเราเกิดทัน
เก่าเราเก่าได้ตรงนี้พี่ตรงนั้นเห็น
กูต้องยืนซ้อมมึงยังไงล่ะเฮ้ย
นี่ด้วย
โอ้โหก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ ไม่เรามันไม่ทำ
รอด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 
ก็เฮียแล้ว
ไม่รอดไม่รอด
ได้หนึ่งฮา
พี่ดี้ยืนมุมเตียงอะผมมา
ดูก่อน
ประเทศยูมียุงวะ
โอ้ที่ไหนไม่มียุงบ้างก่อน
ใช่เหรอยุงประเทศยูเหมือนประเทศไอ้ยุงประเทศยูมันเดินหรือบินอะ
เดิน
เดิน
จริงๆ
เอ้าเหรอ มันเป็นไงยุงมันเป็นไง
เขาบอกว่าอยู่แบบอยู่ในห้องใช่ไหมประตูมาปิด มันเข้าไม่ได้แต่ว่ามันจะมี small hole เล็กๆอ่ะมันก็เดินเข้ามาไง
อ๋อยุงประเทศยูเดินเหรอ
อ๋อ
แล้วมันกัดนะ
จับสวย
เนี่ยแล้วพี่บักเลยเราแพ้ ฮีโร่เราแพ้2ตัวเลย
ตีนแตกนะอะไรล่ะ
อะไรนะ
สับให้ตีนแตกเลยอยู่ฟังออกปะ
อะไรนะพูดภาษาไทยหรือเปล่าพูดภาษาไทยหรือเปล่า
เย็นแม่ หรือกูเขมรไว้นั่น
ไลล่า donate 5 บาท
พูดบาท
พี่ทอย you เยี่ยวแล้ว you ช่วยปิดเสียงด้วย มันอุบาทค่ะ you
อะไรแตก
กูว่าคนคแมร์ว่ะ
พี่ทอยครับ
โทษทีครับ
ก็คือว่าประเทศไทยรวมและเรียชา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเปลี่ยนเนื้อเขาเอาใหม่เอาต่อเลย
ก็ถูกนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้น้องแบบไอ้ฟังมาจากทีวีเลย
เออจำจากทีวีเลยยังไงต่อ
เป็นประชาละ ไทยเขาไทยทุกส่วน อยู่ ดาวลงคงไว้ ได้ทุกลวน จะไปดูไหวไหม
จับไปด้วยไหม ไม่ไปไม่ไป
ไป
สบายคีเนี่ยเห็นไหมมันมีคำนี้
มันมีคำนี้ แต่คำอื่นมึงผิดหมดเลย กูโดนละ <laughs> เย็ดแม่งงมากไอ้เหี้ย เจอกูลูกทีเผยสัตว์ชะล่าใจใช่ไหมล่ะ เจอกูลูกทีเผลอเข้าไป เป็นไง
ไม่มีอะไรแล้วไม่เป็นไร
ชนมัน เออ ว่าตอมไม่ใช่นักกีฬาว่ะเล่นแม่งไม่ไหวเลยวะ
ไม่ใช่นักกีฬา
They smoke, no grip.
นี่ฮีฟัม เอาไม่มันเห็นเฮ้ยเอาเบนได้ปะ
ไหน
เบนที่มัน walking มาแล้วเหรอ ตัวนี้ตัว
ไปขึ้นไปก่อน อยู่นี่
มันวาร์ปโอ้ไม่ทัน
โอ้ปวด
โอ้ my goodness
เธอหิวมากดูดิเข้าไปปลามันทิ้ง
คนอื่นก็ไม่อยู่เลยเหรอ มันทำไงวะ
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
เฮ้ยพี่ออกมาดิพี่ไอ้เหี้ยโอ้ย
กูปาไปแล้วมันปาไม่ได้ ยาก่อนสูบยาก่อน สูบยาก่อนพอพักผ่อน ถึงเวลา
เอาพี่ดีไปแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมไปวายจัง
ไม่เล่นนาน
อีเกมไปได้แล้วคะ
ไอเกมไอเกมไอเกม
เย้
โอ้พอขอร้องหน่อยก็เล่นเลย พี่แอนลองอีกลองพูดหน่อย
เฮ้ยอภัทเอ็มอาร์ ห่างแล้ว ไอเอ็มแรงแรงออก
ไอถึงเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่า
นานแล้วเหรอเมื่อกี้รุซี่บอกว่าเขาแต่งงาน
อะไรนะ
เขาคือเมียเขาอ่ะเขาแต่งงานแล้วนี่
What?
ใครแต่งงาน
ก็คนที่อาคูซิกไง
จะบ้าเหรอ มันไม่ยังมันยังซิงอยู่เลย มันยังซิงอยู่เลยไลล่า he still virgin ฟะแบบเออยัง still virgin อยู่เลยไลล่า he don't know how to yeah no you what then ไลล่า you think yeah someone like him gonna have girl to something like that too? What the fuck then? He's sick fan.
เมื่อกี้รุซี่บอกว่าแต่งงาน
ไอ้ดีมันแค่ยกตัวอย่างว่าแบบ เออ มันแค่ยกตัวอย่าง ไม่รู้แม่ง
ไอ
มาโยงอันนี้ได้ไงเหมือนกันมันแค่ยกตัวอย่างว่าแบบ
ไม่ดู แล้ว
ถ้าทำตัวเนรคุณอะไรอย่างนั้นมั้งหรือปะไม่รู้ดิ ไม่เข้าใจ
ปักหกปักหกปักหกปัก
มันก็จะติดเลนนานแค่ไหนนะครับ
ป้อมเลยวะ
โนเกอร์ ช่วยเพื่อนต้อมเลนหน่อยก็ได้นะครับ เป็น mid lane ก็เดินหน่อยก็ได้ครับ
เดินพ่อมึงไอ้เหี้ยไอ้ลูกเกอร์เอ็มดอไอ้สัตว์ มึงจะเอาไงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ให้กูเล่นไฟมึงให้กูเดินมึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์
ส่งแล้วก็ซันในโนเกอร์โค้ด มัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย มึงจะเปิดไมค์ค้างทำไมวะน้อง
ไปบวกดิบวกดิกูอยู่กูอยู่
เฮ้ยตัวนี้มันตัวโหดไลล่าเลยนี่หว่ายูเล่นบ่อยใช่ป่ะตัวเนี้ย
ไม่ ไม่เลย ไอเลือกเพราะว่ารุซี่คอมมานเท่านั้นเลย
ไม่
เล่นได้ไม่ได้ after
อ๋อเล่นพอรุดี้
ทำไมโหดโหดเขาโหดเกมเนี้ยบีมันต้องเอาฟอสตับก่อนแล้วมันเจอปลั๊กมันออกฟอสไปมันก็ไม่คุ้ม เป็นไง
แต่ว่า เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค
โอเค
โอเคถามมันนะ
ไม่เป็นไรเลยละเดี๋ยวพี่ดีคอมมานด์อยู่เองอยู่แค่ทำตาม
โอเค แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าอ่ะ
อันแรกคือฟังกูรู้เรื่องก่อน ประเด็นซ้ายวิ่งขวาเนี่ยหนักเลย
ดูนี่บอกอยู่ไปซ้ายอยู่ไปขวาเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราต้องกินที่หน่อยวะเลเวล1เราก็ไม่ได้แย่เราเป็นวิดด็อก แต่กูขออย่างหนึ่งถ้ามึงกู lead ถ้ามึงให้กู lead เกมมึงฟังกูที เพราะว่าถ้าไม่ไปเล่นตามที่กูบอก กูไม่ใช่ native carry กูจิตใจอ่อนไหวไปบวกบ่อย มันก็จะเป็นภาพนี้แหละ
ไม่เป็นไรนะลูซี่ลูซี่บายผิดโอเค
ที่แกเก่งก็ยังไม่เจอกู กูตัดสินคนง่ายๆนะใครเล่น DotA โง่คือมึงโง่แค่นั้นแหละมึงไม่ได้เป็นคนฉลาด คือมันจะมีสองจำพวกนานๆเล่นทีนี่ยังพอแยกออกแต่ไอ้พวกเล่นทุกวันแล้วไม่ได้เลยนี่คือไม่ไหวจริงไงสัส มันหมายถึงว่ามึงไม่มีวิธีคิดวิเคราะห์แยกแยะเลย แต่ถ้ามึงนานๆเล่นทีมาแล้วเป็นแบบเอเวอเรสต์มนุษย์ก็พอเข้าใจได้ แต่พวกแบบนั่งเล่นกดทุกวันเล่นทุกวันแล้วแม่งยังควายไม่เข้าใจอะไรเลยนั่นคือมึงคือชัดเจนว่าชีวิตมึง ไม่โง่ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละมึงเกิดมาเพื่อโง่แค่นั้นยอมรับความจริงซะ ก็จะเล่นขำขันก็ได้ไม่อยากเก่งนั่นแหละความปลอบใจมึงคือมึงโง่เว้ย มันก็มีหลายมันก็มีแหละ ไม่อยากจะทำอะไรที่มันยากๆอยากจะสบายๆแต่มึงโง่อะมันก็ทำได้แค่นั้นแหละ
นับถือพุทธปะครับ
ไม่เอานี้ดีกว่าผมขอยกมือครับเดี๋ยวผมตอบแทน
ดี
ผมขอตอบแทนจากที่ผมฟังมาทั้งหมดเกือบ2 ชั่วโมงผมขอทดสอบว่าผมเข้าใจดีไหมมันหมายถึงว่าเส้นทางที่โดนกำหนดมาแล้วต่างหากจาก R7 เราต้องเดินไปตามทางนั้นเรื่อยๆถ้าเราอยากจะหลุดจากกรอบตรงนั้นเราก็ต้องออกมาเป็นผู้ดูก็คือเป็นแบบครูบีมก็คือต้องปล่อยทุกอย่างออกมา แล้วเราจะไม่หลุดเข้าไปในวงวนนั้นอีกแต่ครูบีมก็ดันบอกว่ายังออกมาได้ไม่สุดเพราะต้องตามพ่อตามแม่อยู่ถ้าแม่ยังไม่หลุดพ้นก็ยังจะ ลงเข้าไปหาในฝันที่ชั้นที่ลึกกว่า แล้วก็มีตะเกียบที่มาเคียงข้างครูบีมด้วย ถูกไหมครับพี่
คุณดี้เป็นคนที่มีปัญญามากเพื่อนๆฟังไว้นะ ไม่ว่าอะไรต่อจากเนี้ยถ้าคุณดี้เขาเข้าใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาจะไม่มีวันตกต่ำอีกแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคนผมจะบอกให้ถ้าคุณดี้คุณประกาศคำนี้ออกไปไม่ว่าจะศาสนาไหนอย่าไปคิดว่าเป็นพุทธไม่มีตัวตนอะไรทั้งนั้นไม่มีพระ
รุสตี
ว่า จะไปแล้ว
ว่างนอนแล้วยังคะ
ใช่
ยังไม่กลัวไปเล่นเกมด้วยกันอีกน้อยหนึ่งได้ไหม
พอแล้วพอแล้ว
เหรอ
ซับกูไม่ถึง1,000กูจะแบนพวกมึงทั้งช่อง
ไอ้ดี้มันให้ออมแบกขึ้นมา 10K อ่ะมึงฟังกูดิ ถ้ามันไม่มีออมแล้วมันไม่ขึ้นมาหรอกมันขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้หรอกไอ้ดี้อ่ะ กูเลยขึ้นด้วยตัวเอง 11K อ่ะ